เรื่องไซปอหยีบทที่ 8 ครั้นต่อมาอีกวันหนึ่ง นางให้แต่งโต๊ะไว้อีก แต่มิให้เอาสุราอย่างเมื่อคืนวานมาให้กิน ไทจือเห็นนางรู้เท่าทันก็พูดว่า วันนี้ไฉนเสียเจี๊ยจึงไม่จัดสุราเหมือนวันวานมาด้วยเล่า มิฉะนั้นจะกินกับแกล้มหาอร่อยไม่ นางเล่าเฮงจูก็ว่า สุราเมื่อวันวานฉุนเฉียวรสเข้มมากท่านเป็นคนแบบบางไม่มีกำลัง ข้าพเจ้าจึงไม่กล้านำมาให้กินอีกด้วย และว่าถ้ามึนเมาแล้วจะแพ้แรง ไทจือก็ว่าข้าพเจ้าเป็นคนแบบบางก็จริง แต่ทว่ากำลังวังชามีไม่น้อย เมื่อเสียเจี๊ยรักใคร่เมตตาจริงแล้วจงนำมาให้กินหน่อยเถิด นางเล่าเฮงจูเสียอ้อนวอนไม่ได้ ก็ให้รินมาเพียงป้านเดียว ไทจือทำเป็นไม่พอใจพูดตัดพ้อว่า ชรอยเจ้าจะเห็นว่าเป็นของดีมีราคาหายาก จึงหวงแหนกีดกันไม่ยอมให้เรากินมาก นางเล่าเฮงจูกลัวคนรักโกรธก็รินมาให้อีกบ้าน ไทจือแซงรินดื่มกินไม่ช้าก็หมด พอฤทธิ์ซาบซ่านไปทั่วก็ฟุบหลับลงเหมือนเช่นคืนก่อน นางเล่าเฮงจูมีความเดือดดาลเป็นกำลัง อุ้มไทจือขึ้นเตียงนอน แล้วหันมาตวาดสาวใช้ว่า ต้นเหตุทำให้กูต้องมาทรมาน ก็เพราะไอ้สุราระยำนี้ ข้าจะต้องทุบไหเสียให้หมดสิ้น แม้ว่าจะเป็นของดีมีราคาก็หาเสียดายไม่ พวกสาวใช้รู้ความประสงค์ ก็รีบไปทุบไหเทเสียไม่เหลือเลย ตกลงคืนนั้นนางเล่าเฮงจูต้องทนทรมานเดือดดาลไปอีกคืนหนึ่ง รุ่งขึ้นก็นึกกระหยิ่มรีบแต่งตัวไว้แต่วัน เชื่อมั่นว่าค่ำลงจะต้องรับความปรารถนาแน่ ครั้นค่ำลงไทจือก็แซงทำป่วย บอกแก่นางว่ามีอาการหนาวร้อนปวดศีรษะเป็นกำลัง และแซงเอาผ้าห่มมาคลุมให้เหงื่อใครไหลออกมาท่วม นางเล่าเฮงจูสำคัญว่าเป็นจริงก็ตกใจ รีบหายูกยามาพยาบาลพลางถามว่า ท่านรู้สึกมีอาการหนักเบาเป็นประการใดบ้าง ไทจือสั่นศีรษะตอบว่า ข้าพเจ้าเพียงแต่ปวดหัวหนาวจัดเท่านั้น ท่านไม่จำเป็นต้องตกใจเดือดร้อนดอก เพียงแต่ปล่อยให้นอนเฉยๆสักคืนจะสบายดังเดิม นางเล่าเฮงจูได้ฟังค่อยคลายใจ ตกลงคืนนั้นต้องนอนหนาวไปอีกคืนหนึ่ง พอรุ่งสว่างเห็นไทจือหายเป็นปกติก็ยินดี นึกมั่นหมายไว้ว่าค่ำคืนนี้เห็นจะไม่พ้นแน่ ครั้นค่ำลงไทจือก็ป่วยมีอาการเปลี่ยนแปลงไปอีก คราวนี้เปลี่ยนเป็นปวดท้อง นอนร้องครางครวญอยู่เสียงลั่น นางเล่าเฮงจูทั้งตกใจทั้งแค้น นึกแช่งด่าแต่ในใจว่าไอ้โรคอุบาทไวร้ายพวกนี้ทำกูแสบนัก กูต้องการให้คนรักรวมหลับนอนด้วยสักคืนเดียวเท่านั้น ควรหรือมันมาเป็นตัวมารคอยขัดขวาง แช่งด่าแล้วก็รีบเข้าไปพยาบาลตามเคย ไทจือเห็นรอดพ้นมาได้4 คืน รู้ว่านางเล่าเฮงจูขุ่นเคืองอยู่เหมือนกัน แต่นางยังหาจับกลอุบายได้ไม่ ครั้นรุ่งขึ้นวันที่4ก็แซงพูดกับนางว่า ข้าพเจ้าบังเอิญมีอันเป็นไปเสีย4 คืน ความตั้งใจจะหาความสุขเลยไม่สมคิด ฉะนั้นในคืนนี้เป็นตายอย่างไรจะต้องขอนอนร่วมกับเจ้าให้ได้ นางเล่าเฮงจูได้ฟังแทบโดดเข้ากอดไทจือ รู้สึกปีติปลาบปลื้มอย่างไม่มีที่เปรียบ ครั้นใกล้จะเย็นลงก็สั่งให้หาสุราอาหารที่อย่างดีเตรียมไว้ ส่วนไทจือเห็นเวลายิ่งเย็นลงก็ยิ่งวิตก ด้วยความหมดสิ้นไม่มีอุบายที่จะแยบคายอีกแล้ว เมื่อคิดก็ไม่มีความสบายใจ เวลายิ่งมืดก็ยิ่งกระสับกระส่าย ที่สุดก็เลยตกลงใจเอาว่าจำจะต้องขอผัดผ่อนเอาต่อนางดื้อๆ แม้นางจะไม่ยอม ก็คงจะทำอะไรเราไม่ได้ คิดแล้วก็เตรียมตรองหาถ้อยคำที่จะพูดไว้ ครั้นค่ำลงนางเล่าเฮงจูจัดสาวใช้มาเชิญตัวไป เย็นวันนั้นมีข้าวปลาอาหารที่ดี สุรามีบ้างแต่น้อย ไทจือประทับลงแล้วแกล้งรินสุรายื่นให้นางถ้วยใหญ่และพูดว่า วันนี้เป็นวันฤกษ์ดีที่เจ้ากับเราจะได้หลับนอนด้วยกัน ฉะนั้นใครจะป้อนกับแกล้มเลี้ยงสุราให้เจ้าเห็นใจบ้าง นางเล่าเฮงจูสำคัญว่าไทจือรักก็ชื่นชอบ นางให้ไทจือป้อนสุรากับแกล้มกินอย่างสบาย ไทจือพยายามเรียกสุรามาอีกหลายป้าน รินยื่นไปถ้วยใด นางเล่าเฮงจูดื่มกินหมดทุกถ้วย ไม่ช้านางก็มีอาการมึนเมานางไม่ทรงตัว ไทจือมีความยินดี เห็นว่าคงรอดพ้นไปได้อีกคืนหนึ่ง นางดูอยู่ไม่ช้าก็เห็นนางฟุบหลับลงกับโต๊ะ จะปลุกสั่นเท่าใดก็ไม่รู้สึกตัว และพวกสาวใช้เห็นเช่นนั้น เขาพยุงพาไปนอนที่เตียง ไทจือสั่งให้เอามุ้งลงเรียบร้อย พลางเรียกสาวใช้มากระซิบถามว่า พวกเจ้าแจ้งหรือเปล่าว่าพี่เลี้ยงเราสองคนถูกขังอยู่ที่ไหน มีคนเลี้ยงดูได้รับความสุขหรือทุกข์ร้อนเช่นไรบ้าง นางเง็กล้างตอบว่าทั้งสองคนนั้น ข้าพเจ้าเป็นคนดูแลเลี้ยงเอง โก้เอียไม่ต้องวิตก เกรงว่าจะลำบากอดอยากเลย ไทจือแจ้งเช่นนั้นค่อยคลายใจ ค่อยกระซิบพูดว่า นับแต่เสียเจี๊ยพาเรามากักหลายวันแล้วเรามีความคิดถึงคนทั้งสองยิ่งนัก ทำอย่างไรจะได้พบเห็นหน้าพอคลายความคิดถึงกันบ้าง นางเง็กหลังได้ฟังก็ว่า ข้าพเจ้าจนใจจะช่วยเหลือหาได้ไม่ ด้วยเสียเจี๊ยดุร้ายไม่ผิดเสือ ช่วยรู้ว่าข้าพเจ้าเป็นคนชักนำพาไป ข้าพเจ้าก็จะต้องถึงแก่ความตายเท่านั้น ไทจือจึงว่าเจ้าเห็นหรือเปล่าเวลานี้เขากำลังมึนเมาสิ้นสติ แม้จะพาเราไปนานสักเท่าใดก็ไม่ต้องวิตก ทั้งเรายังมีชีวิตอยู่ทั้งคน ถ้าเกิดเหตุขึ้นเราขอรับรองมิให้ต้องโทษ นางเง็กล้างได้ฟังก็ให้นึกสงสาร โดยพี่เลี้ยงทั้งสองเคยสั่งตนเองมาเสมอเหมือนกัน ครั้นมาได้ยินไทจืออ้อนวอนหนักใจก็อ่อนลง เมื่อเอาคำมั่นสัญญาเรียบร้อยแล้ว จึงค่อยนำไทจือออกจากห้องไป ไม่ช้ามาถึงที่คุมขังของคนทั้งสอง ไทจือเห็นเป็นตึกมั่นคงแข็งแรง บานประตูลั่นกุญแจถึงสองชั้น เป็นการยากที่จะเล็ดลอดหนีได้สะดวก เห็นเช่นนั้นก็มีความวิตก พอนางเง็กล้างไขกุญแจออกให้แล้ว เดินเข้าไปภายใน จึงเห็นพี่เลี้ยงถูกขังกรงอยู่อีกชั้นหนึ่ง ส่วนพี่เลี้ยงพอเหลือบเห็นไทจือก็ต่างยินดี ร้องถามว่าเชยสวยมาปล่อยข้าพเจ้าหรือ ไทจือได้ฟังก็สงสารจนน้ำตาตก เดินเข้าใกล้กรงพลางตอบว่า ข้าพเจ้าไม่มีอำนาจปล่อยท่านได้ดอก ซึ่งมาทั้งนี้ก็เพื่อเยี่ยมเยียนโดยคิดถึง ลักกอง่างได้ฟังก็นึกรู้ดี จึงค่อยทูลว่า สำหรับข้าพเจ้าแม้จะตายก็ไม่ว่า วิตกอยู่แต่เชยสวยจะลำบากเท่านั้น ทูลแล้วกระซิบเป็นความลับให้ฟังสองสามคำ ไทจือมีความยินดียิ่งนัก รับคำแล้วก็รีบลากลับ ด้วยจะอยู่ช้าเกรงพวกสาวใช้สงสัย ครั้นออกมาข้างนอกแล้ว เห็นนางเง็กล้างยังรอคอยอยู่ก็รับสั่งว่า เจ้าทำคุณไว้แก่เราครั้งนี้เหลือหลายยิ่งนัก เราจะพยายามจดจำไม่มีวันลืมเลย แต่ครั้งนี้เจ้าจงรับรางวัลไปเพียงเล็กน้อยก่อน พลางถอดแหวนอันมีค่ายื่นให้วงหนึ่ง แล้วเลยผสมเข้าลูบหลังลองและเลียมดู นางเง็กล้างเห็นไทจือแสดงเหมือนชู้สาว ตนเองไม่เคยชายแตะต้องมาก่อน เมื่อมาถูกสัมผัสเช่นนั้นก็บังเกิดความซาบซ่าน และพลันมีน้ำใจปฏิพัทธ์นึกรักขึ้นทันที ชำเลืองขอนให้และว่า ข้าพเจ้าเป็นแต่เพียงดอกหญ้า โกเอียถ้าจะเปรียบก็ไม่ผิดเทพยดา ไฉนจึงไม่คิดเด็ดดอกฟ้า จะมาชมดอกหญ้าเพื่อประโยชน์อันใด ไทจือได้ฟังก็เข้าจับมือไว้พลางว่า เจ้าถ่อมตัวเทียบถึงดังนั้นหาควรไม่ จะเป็นดอกฟ้าหรือดอกหญ้าไม่สำคัญ สุดแต่น้ำใจความผูกพันของเราเป็นใหญ่ต่างหาก อีกประการหนึ่งแล้วแต่บุญนำกรรมแต่งของเราเป็นใหญ่อีกด้วย เมื่อขึ้นชื่อว่าคู่สร้างแล้วก็หารอดพ้นกันไม่ ความจริงเราเห็นหน้าเจ้านึกรักมาหลายวันแล้ว สู้อดใจไว้ไม่บอกเล่าให้รู้ก็เพราะยังหาโอกาสไม่ได้ วันนี้จึงพยายามหม่อมสุราเสียเจี๊ยของเจ้าเสียมึนเมา ก็เพื่อปรารถนาจะพบปะพูดจากับเจ้าให้รู้เรื่อง เจ้ารู้ตัวแล้วก็อย่าตัดเยื่อใยไมตรีของเราเสียเลย รับสั่งแล้วก็ทำเข้าลูบคลำจับต้องเล่น นางเง็กล้างรู้สึกซาบซ่านเป็นสุขยิ่งนัก ซบลงกับตักของไทจือพลางว่า เมื่อท่านเมตตาข้าพเจ้าก็หากล้าตัดรอนไม่ แต่ความรักของเราครั้งนี้หาได้ราบรื่นสดชื่นเหมือนเขาทั้งหลายไม่ โดยมีอุปสรรคขีดขั้นอยู่อย่างไร้กาจ ข้าพเจ้าพูดแต่เพียงเท่านี้ท่านคงรู้ดี แม้ข้าพเจ้าจะแสนรักก็หากล้าอยู่กินกับท่านได้ไม่ ขืนฝ่าฝืนทำไปก็เท่ากับหาความตายใส่ตัวเอง ไทจือเห็นได้ช่องก็ว่า แม้เจ้ารักเราจริงก็ไม่เห็นยาก ด้วยตัวเราเองก็ย่อมรู้ดีว่าจำเป็นเพราะเหตุอันใด แต่ถ้าเจ้าเชื่อเรายอมกระทำตามคำของเราได้ เจ้ากับเราก็จะได้อยู่กินกันเป็นสุข นางเง็กล้างถามว่าท่านจะให้ข้าพเจ้าจัดทำเป็นเช่นไรจงบอกเถิด ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามคำของท่านทุกอย่าง ไทจือได้ฟังก็ค่อยบอกว่า ชั้นนี้เจ้าจงกรุณาช่วยพี่เลี้ยงให้ออกมาก่อน ด้วยพี่เลี้ยงของเราเป็นคนประกอบด้วยกำลังฝีมือ เพื่อเขาทั้งสองจะได้ร่วมมือช่วยพาเราหนี ส่วนเจ้าจะตามเขาไปด้วยหรือไม่ก็สุดแต่ใจ แต่ตามความเห็นของเราอยากจะให้เจ้าพักรอคอยอยู่ที่นี่ก่อน รอเมื่อเราไปตั้งตัวเป็นหลักแหล่งได้เวลาไรแล้ว จึงจะรีบจัดให้คนมารับตัวไปอยู่ด้วย นางเง็กล้างได้ฟังก็ถอนใจใหญ่พูดว่า ตามถ้อยคำของท่านย่อมไว้ใจยาก เกรงแต่เมื่อท่านรอดพ้นไปแล้วก็จะลืมเสีย ไทจือจึงว่าหากเจ้าไม่เชื่อก็ยินดีจะสาบานให้ฟัง พลางก็ประสานพระหัตถ์ขึ้น กระทำคำนับต่อเทพยดาฟ้าดินพลางว่า อันความสัตย์ของเราครั้งนี้ได้ตั้งใจโดยสุจริต แม้เราละลืมหรือเพื่อล่อลวงเจ้าเอาตัวรอดชั่วคราวแล้ว ฟ้าดินจงดลบันดาลให้เราเป็นอันตรายไปด้วยประการทั้งปวงเถิด ขณะนั้นเจ้ากงเป้าก็จดเอาคำสาบานของไทจือไป และนางเง็กล้างคนนี้ต่อไปจะมีวาสนาเป็นถึงกุยฮุยของไทจือ แต่กว่านางจะได้รับความสุขอยู่กินกับไทจือก็ต้องทนทุกข์ลำบากอย่างสาหัสอีกนาน ดังเนื้อความพิสดารจะปรากฏสืบไปในภายหน้า ขณะที่ไทจือกับนางเง็กล้างกำลังตั้งสัตย์อธิษฐานต่อกันนั้น มีเพื่อนของนางเง็กล้างคนหนึ่งวิ่งมาแจ้งว่า บัดนี้เสียเจี๊ยส่างเมารู้สึกตัวตื่นแล้ว และกำลังเที่ยวเรียกหาโกเอียวุ่นอยู่ ไทจือได้ฟังก็ตกพระทัยละล่ำละลักบอกแกนางเง็กหลังว่า เจ้ารีบไปปล่อยพี่เลี้ยงเราออกเดี๋ยวนี้เถิด แล้วให้เอาไฟจุดเผาที่คุมขังขึ้นด้วย ส่วนเราจะรีบหลบไปรอคอยอยู่ที่ประตูด่านก่อน บอกให้พี่เลี้ยงสองคนตามเราไปที่นั่น นางเง็กล้างได้ฟังก็ตกใจกลัวจนตัวสั่น รู้สึกอยู่แต่อย่างเดียวว่าคงถึงที่ตายแน่ แต่ไหนจะตายก็ต้องช่วยคนรักให้สำเร็จเสียก่อน แล้วจะถูกลงโทษหลับตาตายไปก็คงมีความสุข เมื่อตรองใจตกลงดังนั้น ก็รีบพละจากไทจือ ตรงมายังที่คุมขังของสองพี่เลี้ยงโดยด่วน ขณะนั้นได้ยินนางเล่าเฮงจู แผดเสียงตวาดพวกสาวใช้ และตะโกนเรียกไทจืออยู่อึกกระทึกกึกก้อง พวกสาวใช้ต่างพากันวิ่งวุ่นด้วยความกลัว นางเง็กล้างวิ่งพลางนึกภาวนาไปพลาง พอถึงห้องขังก็รีบไขกุญแจกรงออกอีก แล้ววิ่งเข้าไปที่กรงเหล็กพลางบอกว่า บัดนี้น้องชายท่านได้หนีไปคอยท่านอยู่ที่ประตูด่านแล้ว ข้าพเจ้าเป็นผู้รับคำสั่งให้มาปล่อยท่านรีบติดตามไป พูดพลางก็จัดแจงไขกุญแจกรงออกอีก พี่เลี้ยงทั้งสองเห็นเช่นนั้นต่างยินดี แต่ไม่ทันได้กล่าวคำร่ำลาขอบคุณต่อนางตามธรรมเนียมก่อน ด้วยได้ยินเสียงนางเล่าเฮงจู ตะโกนเรียกไทจือใกล้เข้ามาทุกขณะ ออกจากกรงได้ก็รีบวิ่งไปที่ประตูด่านโดยเร็วราวกับลมพัด มาถึงเห็นไทจือกำลังรอคอยอยู่ก็ต่างยินดี และเห็นประตูด่านยังไม่เปิด ทั้งมีทหารยามเฝ้ารักษาตรวจตราอยู่เป็นอันมาก ไทจือเห็นเช่นนั้นมีความวิตกรับสั่งว่า พวกเราล้วนแต่ไม่มีอาวุธติดตัวมา ทำอย่างไรจะมีโอกาสตีหักออกไปได้เล่า ลักก่อง้างพูดว่าเชยสวยไม่ต้องวิตก ไอ้พวกเหล่านี้ถ้าจะเปรียบก็ไม่ผิดมดปลวก เพียงแต่โดนด้วยศีรษะข้าพเจ้าคนละทีสองที ก็จะหนีไม่มีทางไป ลิบใบเหลงก็ว่าบ้างว่า ข้าพเจ้าก็เช่นเดียวกัน เพียงแต่ได้ยินเสียงตวาดก็จะพากันเปิดหนีไม่เห็นหัว ไทจือจึงว่าแม้ท่านลงมือ ข้าพเจ้าก็ต้องลงมือด้วย เป็นตายจะไม่ทอดทิ้งกันเป็นอันขาด ครั้นหารือกันแล้ว ลักก่อง่างกับลิบบายเหลงก็วิ่งออกไปก่อน ถึงหมู่ทหารที่ประตู ลิบบายเหลงก็ตะเบงเสียงตวาดออกไป ทำเอาพวกทหารตกใจหงายหลังล้มลงหลายคน ลักก่องางก็พลอยผสมเอาศีรษะเที่ยวไล่ชนล้มตายลงอีกกลาดเกลื่อน ไม่ช้าแย่งอาวุธมาได้คนละเล่ม เลยเข้าฟาดฟันตีตะลุยไม่ปราณี ไทจือก็พลอยเข้าแย่งอาวุธเข้าช่วยด้วยเหมือนกัน สามคนเข้าช่วยกันไล่ฟาดฟันเพียงพักเดียว ทหารทางด่านนั้นก็ล้มตายแตกพ่ายแพ้ไปสิ้น แล้วเลยเข้าช่วยกันงัดกุญแจเปิดประตูด่านออก พอดีเห็นภายในด่านเกิดเพลิงไหม้ขึ้น ไทจือรู้เรื่องตลอดก็รับสั่งว่า แสงไฟนั้นนางเง็กล้างเป็นผู้จุด นับว่านางมีพระคุณแก่พวกเรายิ่งนัก แม้ชีวิตนางไม่เป็นอันตรายตายไปเสียเราจะต้องเลี้ยงดูตอบแทนให้เป็นสุข รับสั่งแล้วก็ชวนพี่เลี้ยงรีบหนีออกจากด่านไป ภายในพระทัยมีความอาลัยห่วงถึงนางเง็กล้างเป็นยิ่งนัก กล่าวถึงนางเล่าเฮงจูซึ่งอยู่ทางด่านนั้น พอสั่งฤทธิ์เมาลืมตาไม่เห็นไทจือก็ตกใจ รีบลุกขึ้นเที่ยวค้นหาและตะโกนเรียกด้วยเสียงอันดัง บังเอิญมีสาวใช้คนหนึ่งเดินมาพบ จึงแจ้งให้นางทราบตามความจริงว่าได้เห็นนางเง็กล้างกับไทจือพากันไปอย่างที่ว่าการ แต่จะพากันไปด้วยเรื่องราวอันใดหารู้ไม่ นางเล่าเฮงจูได้ฟังก็โกรธจนตัวสั่นร้องด้วยเสียงอันดังว่าอีเง็กล้างมันทรยศหักหลังต่อกูแน่แล้ว ชีวิตมึงจะต้องออกจากร่างในวันนี้ ว่าแล้วก็ออกไล่ติดตามไปยังตำแหน่งที่บอกโดยด่วน ครั้นมาถึงอย่างที่คุมขังพี่เลี้ยงของไทจือ เห็นกำลังเกิดเพลิงลุกไหม้อยู่รุ่งโรจน์ และเห็นนางเง็กล้างกำลังวิ่งหนีให้หลังไปไวๆ นางเล่าเฮงจูเห็นเช่นนั้นก็นึกรู้เหตุการณ์ได้ตลอด รีบออกไล่ติดตามพลางตวาดว่า อีอุบาทคนทรยศมึงจะหนีไปข้างไหน จงเร่งกลับมาพูดจากับกูโดยดีก่อนแล้วกูอยากรู้ว่ามึงเอาผัวกูไปซุกซ่อนไว้ที่ไหน หากยอมรับเสียโดยดีก็จะกรุณาลดหย่อนผ่อนโทษให้ มิฉะนั้นก็อย่านึกเลยว่าชีวิตจะรอด ซากศพก็จะสับฟันเสียให้แหลกละเอียดมิให้แขนคอกา ตวาดพลางก็เร่งติดตามไปโดยรวดเร็ว นางเง็กล้างได้ยินดังนั้นก็เชื่อมั่นว่าตายแน่ และเห็นว่าไหนจะไม่รอดพ้นแน่แล้วก็ควรต้องทำประโยชน์ให้ไทจือ หนีไปตลอดรอดฝั่ง คิดแล้วก็แกล้งวิ่งวกไปเวียนมา ปรารถนาจะให้นางเล่าเฮงจูตั้งหน้าไล่เพื่อยืดเวลาให้เนิ่นนานไป นางเล่าเฮงจูเห็นเช่นนั้นก็ยิ่งเพิ่มความโกรธ มันหมายที่จะจับเอาตัวมาไต่ถามให้ได้ความ แล้วจะเลยฆ่าเสียให้สมกับความแค้น ดังนั้นจึงต่างหนีต่างไล่กันสิ้นเวลาไปช้านาน ครั้นนางเง็กล้างเหนื่อยหอบเห็นจวนตัว หากจะพยายามหนีก็คงไม่รอด ด้วยขณะนั้นบรรดาผู้คนของนางเล่าเฮงจูได้ติดตามเพิ่มเติมมาอีกมาก นางเง็กล้างจึงคิดอยู่ในใจว่า ถ้าเราจะยอมให้จับก็ต้องถึงแก่ความตาย ดังนั้นจึงควรตัดใจยอมตายเสียเองดีกว่า คิดดังนั้นก็รีบวิ่งขึ้นไปยืนอยู่บนกำแพง แหงนหน้าขึ้นเบื้องบนอากาศพลางร้องว่า ชาตินี้ข้าพเจ้าไม่มีวาสนาจะได้สามีมีความสุขแล้ว ฉะนั้นข้าพเจ้าก็ยินดีขอลาเพื่อพบกันในชาติใหม่ ประกาศขาดคำ พอดีเห็นนางเล่าเฮงจูวิ่งตามมาถึง นางก็เลยพุ่งตัวออกจากกำแพงร่วงหล่นลงไปนอนแน่นิ่งอยู่เบื้องล่าง และปรากฏมีโลหิตไหลออกทางจมูกทางปาก เป็นที่น่าหวาดเสียว นางเล่าเฮงจูเห็นเช่นนั้น ก็เลยถมน้ำลายรดพลางด่า อีอุบาทเมื่อมึงตายไปเสียได้ก็ดีแล้ว มีชีวิตอยู่ก็รังหนักแผ่นดิน เปลืองที่สุนัขมันอยู่ ด่าขาดคำก็เห็นพวกทหารที่เฝ้ารักษาประตูด้านตะวันออกมาแจ้งว่า เมื่อสักครู่พวกข้าพเจ้าเห็นไอ้ศัตรู3คนมันหลบหนีไป จึงพยายามเข้าต้านทานจะจับตัวมัน แต่ไอ้สองคนนั้นคนที่มีศีรษะใหญ่ และไอ้คนเสียงดัง มันประกอบด้วยกำลังฝีมือยิ่งนัก พวกข้าพเจ้าต่อสู้ด้วยไม่ทันไรก็พากันล้มตายแตกหนีไปหมด เวลานี้ไอ้สามคนนั้นมันหนีวกลงไปทางแม่น้ำ พวกข้าพเจ้าไม่กล้าสามารถที่จะติดตาม จึงรีบนำความมาแจ้งเพื่อทราบ นางเล่าเฮงจูได้ยินดังนั้นก็ยิ่งโกรธแค้น ร้องด้วยเสียงอันดังว่า ไอ้รูปงามทำแก่กูครั้งนี้เจ็บแค้นยิ่งนัก ชรอยมันคิดว่าจะมีปัญญาหลบหนีพ้น และยิ่งหนีไปทางแม่น้ำก็ยิ่งไม่ยากแก่การจับ ว่าแล้วก็สั่งให้กะเกณฑ์เป็นกองทัพเดียวนั้น ครั้นแล้วเสร็จตนก็ขึ้นขี่ม้า สั่งให้เปิดประตูค่ายยกติดตามไปทันที ขณะนั้นไทจือกับพี่เลี้ยงต่างคนต่างตั้งหน้ารีบหนีไม่คิดแก่ชีวิต นับแต่ออกจากประตูด่านก็พยายามเร่งร้อนไม่พักผ่อนเลย หนีมากระทั่งสว่างก็พอดีมาถึงฝั่งแม่น้ำ ขณะนั้นได้ยินเสียงเหมือนกองทัพติดตามมาข้างหลังด้วย ไทจือเหลียวดูเห็นสมจริงก็ยิ่งตกใจ ตะโกนบอกกับพี่เลี้ยงสองคนว่า ครั้งนี้เห็นทีจะอับจนเสียเป็นแน่แล้ว ทางข้างหลังก็กำลังมีกองทัพไล่ติดตามมา ทางด้านหน้าก็มีแม่น้ำกั้นไปไม่รอด สองพี่เลี้ยงได้ฟังก็ตกใจละล้าละลัง และยิ่งเห็นกองทัพของนางเล่าเฮงจูไล่ตามใกล้เข้ามาทุกที ไทจือนั้นตกพระทัยจนถึงพระองค์สั่น แต่พี่เลี้ยงสองคนยังมีสติดี จึงเข้าจับคอพระหัตถ์พาวิ่งไปอีก พอถึงริมแม่น้ำก็พอดี เห็นมีเรือจอดอยู่ลำหนึ่ง ภายในเรือมีแจวมีพายพร้อม ลิบบายเหลงเห็นเช่นนั้นก็มีความยินดียิ่งนัก รีบโดดลงไปก่อนพลางร้องว่า บัดนี้ฟ้าท่านโปรดไม่ถึงที่ตายแล้ว